ทุกคนได้ข้อมูลออกมาเหมือนกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะวิเคราะห์ การวัด แนวโน้มสู่ส่วนกลางคือ mode median mean แล้วก็การวัดการกระจายที่ใช้คู่กับเขาก็คือที่สาย quartile deviation standard deviation ใช่ไหมจับคู่ให้ถูก <laughs> นะ ไปที่ไหน analyze ไปที่ไหนอีก frequency ไปที่ <coughs> เรารู้ว่าตัวที่เราอยากได้ <coughs> จะวิเคราะห์ทั้งหมดพร้อมกันเลย นี่ยังไง ลองดูก็ได้ค่ะอาจารย์ <laughs> เอาลองทั้งหมดนี่แหละ นี่ครูไม่ได้ save age range ไว้เนี่ย ไม่เป็นไร ถ้าครูเข้าอย่างนี้ทั้งหมดหมายความว่า ครูจะได้เปอร์เซ็นต์ถูกไหม frequency คือเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะ ของแต่ละตัวแปรออกมา ตามนี้เลย <coughs> แต่ครูไม่ได้อยากได้ frequency อย่างเดียว ครูต้องการ สถิติ เห็นกล่องนี้ไหมเขียนว่าอะไร Central Tendency ใช่ไหมใช่ไหมกล่องเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องการอะไร median mean median mode ติ๊กไป quartile เอาด้วย หรือจะเอา percentile ด้วยก็แล้วแต่นะ เราจะเอา standard deviation เราจะเอา range ครบยังเนี่ย ได้ครบยังที่เราคิดว่าเราต้องการ นะอันไหนใช้คู่กับอันไหนครบกันยัง น่าจะครบแล้วนะอาจารย์ <coughs> คลิก continue ถ้าใครติ๊กไม่ครบจะได้ข้อมูลไม่ครบนะ แล้วก็โอเค ฟืบ ได้หมดทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือวิเคราะห์แบบ ใส่ทีเดียวได้หมดทุกอย่าง จะเห็นว่าชุดข้อมูลครู ไม่มี age range นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำของเราได้ ไม่มีข้อมูลสูญหายดูกับเวลาอ่าน ข้อมูลชุดที่สมบูรณ์ perfect ยากยิ่งที่จะหาเจอในชีวิตจริง ที่ครูบอกนี่ไงเวลาเราวิเคราะห์ออกมาอย่าลืมนะอันนี้ไม่ใช้นะค่าเฉลี่ยไม่เอาใช้นะเราติดมาไม่เป็นไร ค่าเฉลี่ย opinion rating กับงานอะไรพวกนี้จำเป็นต้องเอาไปใช้ median ให้มาหมดเลย standard deviation range อะไรให้หมดเลยเห็นไหมที่ครูชี้เมื่อกี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่25เปอร์เซ็นต์ที่50เปอร์เซ็นต์ที่75ก็ไปคำนวณ quartile deviation ได้นะ เรามาดู ในตารางแรกนี้มีใครอ่านค่าอะไรไม่ได้มั่ง หัวตารางจะบอกตัวแปรที่เราวิเคราะห์ เพศอันนี้ก็จะให้คะแนนผอ.โรงเรียนหรือผู้ติดตามก็แล้วแต่อันนี้ความคิดเห็นต่อ งานเขา opinion แล้วก็เงินเดือน นะแต่ฝรั่งมันคิดเป็น annual มันคิดเป็นเงินปี นะแล้วก็อายุของเขาอันนี้ก็อายุจริงนะอายุที่ถามอายุจริงยังไม่ได้พูด มีใครอ่านค่าอะไรไม่ได้มั่งค่ามีรู้แล้ว median รู้แล้วโหมดรู้แล้ว standard deviation รู้แล้ว range รู้แล้ว percentile รู้แล้ว มีจะคำนวณอะไรไม่ได้ไหม ไม่มีให้มาหมดเลยเกลี้ยงเลย นะมีคนพยักหน้าแสดงว่าอาจารย์เพราะอาจารย์ชี้หนูก็เลยรู้แล้ว <laughs> มาดูตารางความถี่นิดนึง สำหรับข้อมูลเพศสิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือ เนื่องจากข้อมูลชุดนี้ไม่มีข้อมูลสูญหาย เพราะฉะนั้นจะเอา คอลัมน์นี้หรือคอลัมน์นี้ ไปใช้ก็มีค่าเท่ากัน ถูกไหมตัวเลขก็เหมือนกัน แต่ถ้ามีข้อมูลสูญหายเกิดขึ้นมาสักหนึ่งค่า จะต้องมาหยิบเอาคอลัมน์นี้ไปนำเสนอ valid percent นะ valid percent อันนี้ก็เป็น ให้คะแนนผู้บริหารมหาลัยผู้จัดการอะไรเนี่ยแล้วแต่นะ เราเห็นค่าเฉลี่ยได้จากที่โน่นตารางนั้นถูกไหมค่าเฉลี่ยไปดูจากตารางโน้น ว่าเขาให้คะแนนเท่าไหร่แต่การกระจายของการให้คะแนนเรามาดูที่ตารางนี้เห็นไหมพูดมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 27.5 เฉลี่ย 37.5 แย่ 35 ผู้บริหารคนนี้แย่นี่ <laughs> โดนเลทอย่างนี้ <laughs> แย่แล้วอ้าว ลงมาดูตรงนี้ เจ้าตัวมีความรู้สึกยังไงกับงานความคิดเห็นตัวเองกับงานค่าเฉลี่ยไปเอาที่ตารางแรก ใช่ไหม อันนี้ไม่มีข้อมูลสูญหายจะเอาตารางนี้จะเอาจากเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้สองช่องนี้เข้ากันแต่ถ้ามีก็คือเหมือนเดิมก็มาที่ช่องนี้นะ แล้วก็ ถ้าดูอย่างนี้แปลว่าอะไรดีเนี่ย มีคนเห็นนะเนี่ย คนที่ตอบว่าเริ่มจะเบื่อไปว่าเขาอ่านข้อมูลเป็นละเขาไม่ได้อ่านแล้วมันคือเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอันนี้มันหนักมาทางเบื่อเบื่อนะเนี่ย นะ ถ้ารวมเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อกับน่าสนใจนี่เท่าไหร่35พอๆกันเลยอ่ะ ใช่ไหมคือ1 ใน 3ให้คุณ เบื่อ1 ใน 3ก็น่าสนใจ ไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ย 60% เนี่ยอีก1 ใน 3เนี่ยประมาณเนี้ย ปานกลางแล้วซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าคนปานกลางเนี่ยถ้าคนไทยตอบปานกลางเนี่ยจริงๆอาจจะเบื่อก็ได้นะ <laughs> แต่ฝรั่งมันค่อนข้างตรงไปตรงมา ก็ต้อง อะไรนะแปลผลให้ดี มาถึงอายุ นี่เนื่องจากว่าครูไม่ได้เอาอายุ ในไฟล์ครูไม่มีตัวแปรที่จัดกลุ่มอายุแบบที่พวกเราจัดและเซฟเอาไว้ ครูถามว่าแล้วลองทำอย่างเนี้ยจะนำเสนอ คงจะไม่ดีแน่ใช่ไหมคราวที่แล้วเราทำกลุ่มอายุแล้วก็ทำตารางนำเสนอไว้แล้วใช่ไหมนำเสนอในรูปนะให้ไปเอาตารางอายุ แต่อายุเฉลี่ยจริงๆมาเอาที่ตารางนี้นะอย่าไปเฉลี่ยของตอนที่ไปกลุ่ม grouping นั่นนะ มีใครคิดว่าตารางที่ SPSS ให้มามีช่องไหน ที่เราอ่านไม่ได้ เราไม่เข้าใจตัวเลขที่ให้มา ครูว่าครูบอกหมดเกลี้ยงแล้วนะ ถ้ายังไม่มีครูก็จะชี้นิดนึงพอดีเมื่อกี้เจ้า Google เหรอถามอาจารย์ขา นี่เลยเขากำลังคำนวณมีเดียน ครูบอกว่าอันนี้คืออะไรครูบอกว่านี่ไง เอามาจากช่องนี้ไงความถี่สะสมที่ว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นเราคำนวณได้ใช่ไหมเราได้ SP คำนวณให้แล้วก็ไปใส่ศูนย์แค่นั้นเองจบเลย จบเลย ก็หลายคนชอบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันมีไว้ทำไม <laughs> ก็ไปใส่ศูนย์ดูสิ <laughs> จบเลยนะ อ้าว คิดว่าทุกคนตอนนี้ ใครคิดว่าตัวเองจะวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้ คิดไม่ถูกไม่มีเนาะมีแฮนด์เอาท์ให้สองใครคิดว่า ตัวเองเจออย่างนี้แล้ว อันนี้แหละจะเอาไปใส่ตารางนำเสนอไม่ถูก ไม่ยกไปว่าเข้าใจนะ อาจารย์จะได้ไม่สอน มีเกาหัวเลย อาจารย์เกาหัวเลย อ้าว เนื่องจากว่าเป็นมือใหม่หัดขับระดับปริญญาโทครูก็จะ บอกทุกซอกทุกมุมแล้วกัน นะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันดึงเอาข้อมูลจากตรงเนี้ย ลองนำเสนอสไลด์ให้มันอยู่ในรูปของ academic presentation ดีไหม โอเค เก่งมากพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งหนึ่งคำ <laughs> ก็เดี๋ยวไม่พูดแหละ อ้าวเดี๋ยวเรามาช่วยกัน ครูว่าครูใช้กระดานเขียนดีกว่า นะแล้วเราก็จะ ช่วยกันปรับแต่งให้มัน